คือไม่ทำบาป
เจ้าค่ะ คุณพุนศรีถามเข้ามาทาง เฟซบุ๊ก เจ้าค่ะว่ากราบนมัสการเรียนถามค่ะ ถ้าเราลองฝึกสมาธิแล้วจิตสว่าง ร่างกายไม่หลับตลอดคืน เช้ามาเราควรทำอย่างไรคะ กราบขอบพระคุณค่ะ
ก็มีธุระหน้าที่อะไรก็ไปทำต่อ ถ้าไม่มีก็นั่งสมาธิต่อเดินโยกมต่อไป เดี๋ยวมันก็เมื่อยมันก็อยากจะนอนก็พักได้
ยังไม่มีคำถามเข้ามาเจ้าค่ะ
การปฏิบัติธรรมถ้าเป็นไปได้ก็ควรปฏิบัติให้อย่างต่อเนื่อง ไม่ให้ขาดตอนได้ยิ่งดี ยกเว้นเวลาหลับ แล้วผลมันจะปรากฏขึ้นมาอย่างง่ายดายและรวดเร็ว ถ้าเราปฏิบัติแบบชะงัก หยุดไปแล้วไปทำอย่างอื่นอีก แล้วค่อยกลับมาทำอีก อย่างนี้มันจะ ไปได้ช้ากว่า เพราะเหมือนขับรถน่ะ เดินทางโดยรถยนต์ ถ้าเราเดินทางไปเจอสี่แยกไฟแดง เจอด่านตรวจ เจออะไรต่างๆ ที่ต้องจอด มันก็จะเสียเวลา ถ้าเราขึ้นทางด่วนได้ เราก็วิ่งได้ตลอด และนักปฏิบัติควรจะ ปฏิบัติแบบขับรถขึ้นทางด่วน วิธีจะขึ้นทางด่วนของนักปฏิบัติก็คือไปบวช บวชแล้วไปอยู่ตามสำนักปฏิบัติธรรม อย่าไปอยู่ตามวัดที่เขามีกิจกรรมอย่างอื่น ถ้ามีกิจกรรมอย่างอื่น เช่นนิมนต์ งานบุญสังสวดนี่มันก็จะไม่ใช่เป็นกิจกรรมของการภาวนา มันก็จะทำให้ไม่ได้ไม่ได้ภาวนา เพราะถ้าเราไปอยู่วัดที่เขาทำอย่างนี้แล้วเราไม่ทำอย่างนี้มันก็อยู่กับเขาไม่ได้ เราต้องไปอยู่ที่วัดที่เขามีแต่ปฏิบัติทั้งวันทั้งคืน วัดป่าสายหลวงปู่มั่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่มีงานอย่างอื่นต้องทำ หลังจากบิณฑบาตเสร็จฉันเสร็จก็กลับกุฏิเดินจงกรมนั่งสมาธิบ่ายก็เอามาปัดกวาด ทำความสะอาด ศาลาเรื่อยต่างๆเสร็จก็ไปสงน้ำสงน้ำเสร็จก็เดินจงกรมนั่งสมาธิไปจนกระทั่งถึงสี่ทุ่มห้าทุ่ม ก็พักผ่อนหลับนอน สี่ห้าชั่วโมง พอตื่นขึ้นมาตีสองตีสามก็เริ่มภาวนาใหม่ จนถึงเวลาไปบิณฑบาต ถ้าปฏิบัติแบบนี้ได้แล้วผลมันจะปรากฏขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว เจ็ดวันไม่เจ็ดวันก็เจ็ดเดือนไม่เจ็ดเดือนก็เจ็ดปีอย่างแน่นอน